หลากหลายความเห็นเกี่ยวกับลูกพรุน
กินประจำเลยค่ะ
มันไม่หวานมากค่ะพี่แล้วมันก็หนึบๆนะ
ไม่มีเม็ดอะค่ะ กินง่ายดี
อร่อยครับ
กินประจำอยู่แล้วอะไม่ต้องถามนะ
ซันสวีทพรุนและน้ำพรุนซันสวีทอร่อยได้ทุกเวลา
สุดยอดมือถือถ่ายรูปได้ ส่งภาพพร้อมเสียงก็ได้ อยากได้เอาไปเลยซื้อ Dutch Mill UHT เปิดสติ๊กเกอร์เจอมือถือรับทันที 20 ล้านโชครับง่ายๆได้ทันทีมากกว่า100 ล้านบาท ถึง 31 มกราคม 2546
อยากเป็นริงโทน
ง่ายๆกด1113ขอพี่บักดิ
งั้นขอเพลงน้องพลับนะคะ
ได้เลย แค่บอกชื่อเพลงเพลงไหนค่ายไหนกด1113บักริงโทนโหลดง่ายๆ
ดังรอกยืนยอกแล้ว
จะคราวสุขคราวสนุกที่ไหน ใครๆก็สั่งคราว99
บางอย่างเลียนแบบได้ แต่ความสุขจากคราว 99 เหล้านอกมอลสกอตเลียนแบบไม่ได้
เนรู้ไหมตอนนี้ดาวรถ BMW เริ่มต้นแค่ 199,999 บาท น่าสน หรือจะเลือกผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 19,999 บาทก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 3 หรือซีรีส์ 5 โอกาสเป็นเจ้าของรถ BMW ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม
พบกันที่ผู้จำหน่าย BMW อย่างเป็นทางการ หรือในงานไทยมอเตอร์โชว์
ความเยือกเย็น ปะทะความร้อนแรง ปฏิกิริยาทางอารมณ์ยิ่งร้อนเร่า อารมณ์นี้ต้องมาม่าต้มยำรสกุ้งแบบฉบับแซ่บลึกถึงใจอะไรก็แทนไม่ได้
ซ้อมท่าเท่เอาไว้ เพราะซื้อคอนเนตโต้ที่ 7-Eleven จับคูปองลุ้นโนเกีย 7650 ทันที รีบเทวันนี้ถึง 5 มกราคม 2546
นีเวียบอดี้โลชั่นมอบขนาดพกพาให้ผิวคุณนุ่มชุ่มชื่นได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยสูตรวิตามินอ ีฟรีทันทีเมื่อซื้อขนาดใหญ่ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
จันทรุปราคาเกิดจากนี่ดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยก็คือโลก แล้วดวงจันทร์อะ ดวงจันทร์หายไปไหนอะ
ล้อมวงเข้ามากับเพื่อนมันๆที่
ดังกินโดนัท
บางคนเลือก ที่จะปฏิเสธ บางคนเลือก แค่ลดลงบ้างก็พอ ใหม่เครื่องดื่มแบรนด์รังนกชูการ์ฟรีสูตรไม่มีน้ำตาล หวานอร่อยไม่มีน้ำตาล อีกหนึ่งทางเลือกจากแบรนด์
เท่ง เหล้าที่คุณดื่มเนี่ย มันบาดคอหรือเปล่า เท่งเถิดเทิง
จะรับอะไรครับพี่
จอห์นแลงเยอร์ นุ่มบาดใจไม่บาดคอ
อโรมาเทอราพีศาสตร์แห่งความหอม ผ่อนคลาย โชกุบุสึโมโนกาตาริสูตรใหม่ น้ำมันหอมจากเปลือกไม้ เจลใส หอม ผ่อนคลายผิว ผ่อนคลายอารมณ์
เห็นเธอแล้วใจมันเจ็บอย่างนี้แล้วมันเลยใจเต้นโอ้ยใจเต้น
ใหม่แกะกล่องยามาฮ่าเฟรช4จังหวะพลังสดใสของชีวิต